สวัสดีค่ะสำหรับคดี อี พี ห้า ที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมหมู่ที่มีผู้เสียชีวิตมากถึง แปด คน โดยเหยื่อทั้งหมดมีอายุแค่ สองถึงสิบสี่ ปี แต่ว่าผู้ก่อเหตุกลับไม่ได้รับการพิจารณาคดีทางอาญา เมื่อศาลเห็นว่าเธอมีอาการป่วยทางจิต ทำให้ไม่สามารถควบคุมสติตัวเองได้ในขณะที่ก่อเหตุเหตุการณ์ในครั้งนั้นจึงถือเป็นโศกนาฏกรรมที่สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้คนเป็นจำนวนมาก เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มานูราแถบชานเมืองทางตะวันตกของแคนประเทศออสเตรเลีย เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุจากลูอิสวอเลีย ว่ามีเหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในบ้านแม่ของเขา ลูอิสเป็นลูกชายคนโตในจำนวนพี่น้องทั้งหมด เก้า คนและถึงแม้ว่าเขาจะย้ายออกไปอยู่ข้างนอก แต่เขาก็มักจะกลับมาเยี่ยมแม่และน้องๆของเขาอยู่เป็นประจำ วันนั้นเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา ลูอิสเดินทางมาถึงบ้านแม่ของเขา เขาก็แปลกใจที่ไม่เห็นเด็กๆวิ่งมารับเขาเหมือนปกติ แต่ว่าเขาเห็นแม่ของเขาเดินโซเซไปมาอยู่ตรงระเบียงของบ้าน สภาพของเธอเต็มไปด้วยเลือด แถมยังมีบาดแผลถูกแทงทั่วร่างกาย ลูอิสเห็นอย่างนั้นเขาจึงได้โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในทันทีในไม่ช้าเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมด้วยรถพยาบาลก็มาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขานำตัวแม่ของลูอีสไปปฐมพยาบาลเบื้องต้น พบว่าเธอมีบาดแผลจากการถูกแทงมากถึง สามสิบห้า แผลทั่วร่างกาย โดยเฉพาะที่ลำคอและหน้าอกของเธอ ก่อนที่พวกเขาจะส่งตัวเธอไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปตรวจสอบภายในบ้านที่เกิดเหตุ พวกเขาพบร่างของเด็กถูกฆาตกรรมและนอนเสียชีวิตอยู่ในทุกๆห้องของบ้านอย่างน้อยห้องละหนึ่งคนรวมทั้งหมด แปด คน เหยื่อเป็นผู้หญิง สี่ คนและผู้ชายอีก สี่ คน สภาพร่างของพวกเขาเหล่านั้นพบบาดแผลถูกแทง มีเลือดไหลนองเต็มพื้นและผนังบ้าน ลูอิสยืนยันว่าเด็กๆทั้งเจ็ดที่เสียชีวิตเป็นน้องๆของเขา และอีกหนึ่งคนเป็นลูกพี่ลูกน้องที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน ลักษณะการเสียชีวิตของเด็กๆพวกเขานอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสันนิษฐานว่าพวกเขาอาจถูกวางยาหรือถูกฆ่าในขณะที่นอนหลับ เนื่องจากไม่มีใครได้ยินเสียงของเหยื่อในระหว่างที่พวกเขาถูกฆาตกรรม จากรายงานการชันสูตรศพเบื้องต้นพบว่าเหยื่อทั้งหมดถูกแทงหลายครั้ง โดยพบบาดแผลที่เกิดจากการถูกแทง ที่ด้านหน้าอย่างน้อย สิบสอง แผลและด้านหลังอีก สิบ แผลและแน่นอนว่าผู้ต้องสงสัยรายสำคัญในการก่อเหตุครั้งนี้ คือนางเลน่าไทเดวัย สามสิบเจ็ด ปีผู้เป็นแม่ แต่เนื่องจากเธอเองก็ได้รับบาดเจ็บ อาการของเธอยังคงทรงตัว ดังนั้นทางโรงพยาบาลจึงไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่เข้าไปสอบปากคำเธอ ในระหว่างนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้สอบถามลูอีสถึงเรื่องราวก่อนที่จะเกิดเหตุ รวมถึงเรื่องศัตรูหรือคนที่อยากจะทำร้ายคนในครอบครัวของเขา ลูอิสเขาไม่ได้ให้การเจาะจงไปที่ใครและแถมยังบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าแม่ของเขาเป็นผู้หญิงที่น่าทึ่งเธอเลี้ยงลูกได้ดี รวมถึงน้องๆของเขาทุกคนก็มีความประพฤติที่ดีและมีความรับผิดชอบ ผลการตรวจร่างกายของนางเลน่าแสดงให้เห็นถึงความผิดปกติของบาดแผลที่เธอได้รับและดูเหมือนว่าบาดแผลเหล่านั้นจะเกิดจากตัวของเธอเอง ซึ่งหมายความว่านางเลน่าได้ใช้มีดแทงตัวเองถึงสามสิบห้าครั้งโดยเฉพาะที่หน้าอกและเหมือนเธอพยายามจะแทงซ้ำๆไปที่ปอดและหัวใจ แพทย์ที่ทำการรักษาพยายามถามคำถามเกี่ยวกับบาดแผลของเธอ นอกจากเธอจะไม่ยอมตอบคำถามของแพทย์ เธอยังทำพฤติกรรมแปลกๆในขณะที่เธอรักษาตัว ดังนั้นทางทีมแพทย์จึงได้รายงานเกี่ยวกับผลการรักษาและความน่าจะเป็นของบาดแผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบ นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้สอบปากคำเพื่อนบ้านเพื่อที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดี เพื่อนบ้านคนหนึ่งให้การว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันในคืนก่อนที่จะเกิดเหตุ และมีอีกหลายคนให้การตรงกันว่าในวันก่อนเกิดเหตุพวกเขาเห็นนางเลน่าเดินขึ้นขึ้นลงลงจากบ้านของตัวเองเป็นเวลาหลายชั่วโมง พร้อมกับตะโกนลั่นว่าเธอเป็นคนที่ถูกเลือกและเธอมีพลังที่จะฆ่าหรือสาปแช่งใครก็ได้ นอกจากนี้พวกเขายังได้ยินเธอพูดว่าถ้าคุณทำร้ายลูกๆของฉันฉันจะทำร้ายพวกเขาก่อน ถ้าคุณแทงลูกๆของฉันฉันจะแทงพวกเขาก่อน ถ้าคุณฆ่าลูกๆของฉันฉันจะฆ่าพวกเขาก่อน แถมก่อนหน้านั้นพวกเขายังเห็นเลน่าหมกมุ่นอยู่กับการทำความสะอาดบ้าน เธอได้ขนเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ภายในบ้านออกมากองอยู่บนสนามหญ้า และเริ่มขัดบ้านจากบนลงล่างรวมถึงการขัดเพดานและผนังบ้านแถมยังปล่อยให้เด็กๆไปนอนบนที่นอนนอกบ้าน สิ่งต่างๆเหล่านั้นรวมถึงพฤติกรรมที่เธอแสดงออกในระหว่างที่รักษาตัว ส่งผลให้นางเลน่าต้องเข้ารับการประเมินทางจิตเธอบอกกับจิตแพทย์ที่รักษาเธอว่าในวันก่อเหตุเธอได้ยินเสียงนกร้องซึ่งเป็นสัญญาณบอกว่าวันสิ้นโลกกำลังจะมาถึง และเธอต้องการช่วยลูกๆของเธอจากชะตากรรมมาเลวร้าย และในวันนั้นเธอได้ลงมือฆ่าเป็ดที่เธอเลี้ยงไว้ก่อนที่จะเข้าไปในบ้านและใช้มีดแทงเด็กๆเสียชีวิตจากนั้นก็ใช้มีดแทงตัวเอง และนั่นส่งผลให้เลน่าถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมทั้งหมดแปดครั้งจากการฆาตกรรมเด็กๆทั้งแปด จิตแพทย์ของนางเลน่าได้ให้การกับศาลว่าเธอมีอาการป่วยและไม่เต็มใจที่จะกินยา นอกจากปัญหาสุขภาพที่ไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง นางเลน่ายังต้องเผชิญกับความเครียดทางการเงิน ความเครียดจากชีวิตคู่รวมถึงความยากลำบากในการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ดังนั้นพฤติกรรมที่เธอแสดงออกก่อนวันเกิดเหตุเป็นอาการจิตเภทที่เกิดขึ้นกับเธออย่างเฉียบพลัน อาจเป็นผลจากการติดกัญชาในระยะยาวจนทำให้เธอเกิดอาการหลงผิดและเชื่อว่าวันสิ้นโลกกำลังใกล้เข้ามาทำให้เธอคิดว่าการฆ่าเด็กๆเป็นการช่วยพวกเขา งานศพของเด็กๆทั้งแปดถูกจัดขึ้นในวันที่สิบมกราคมปีสองพันห้าร้ ห้าสิบแปด ส่วนบ้านที่เกิดเหตุถูกรื้อถอนออกและมีการปลูกต้นลีลาวดีจำนวน แปด ต้น เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกให้แก่เด็กๆที่เสียชีวิต ต่อมาเมื่อวันที่ หก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อศาลสุขภาพจิตของรัฐควีนแลนด์ได้วินิจฉัยว่า นางเลน่าป่วยด้วยโรคจิตและมีสติไม่สมประกอบในขณะที่ก่อเหตุ นอกจากนี้ผู้พิพากษายังได้กล่าวว่า พวกเขามีหลักฐานที่น่าเชื่อถือว่าเลน่าได้รับการทุกข์ทรมานจากอาการทางจิตที่ไม่ปกติ และเธอไม่มีความสามารถในการควบคุมหรือเข้าใจการกระทำของตัวเอง ดังนั้นภายใต้กฎหมายควีนแลนด์ เธอจึงไม่มีส่วนรับผิดชอบในคดีอาญา ส่งผลให้เธอไม่ต้องเข้ารับการพิจารณาคดี และยังอยู่ในสถานพยาบาลเพื่อรักษาอาการทางจิตค่ะ